พี่คะ พี่ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ยังเลยครับ
อ้าว แล้วคนอื่นล่ะคะ เขาไปไหนกันหมด
อ๋อเอ่อคนอื่นเขาไปทานข้าวหมดแล้วครับ
คนอื่นไปทานข้าวกันหมดแล้ว แล้วทำไมพี่ยังไม่ไปทานข้าวล่ะคะ
อืม ผมไปมาแล้วครับ แต่ว่าคนทางนั้นเขาแจ้งมาว่าไม่มีอาหารสำหรับคนขับรถ ผมก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยมานั่งกินมาม่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่มีอาหารสำหรับคนขับรถงั้นเหรอ ไม่น่าจะใช่มั้งคะ ทางเราได้เตรียมอาหารไว้ให้หมดแล้วนี่คะสำหรับคนที่ขับรถมาไกล ทางเราได้จัดเตรียมที่พักและอาหารไว้ให้แล้วนะคะ ใครเป็นคนบอกพี่ล่ะคะ ว่าไม่มีอาหารให้สำหรับคนขับรถ
เอ่อก็คนที่โรงอาหารนะครับ
แล้ว พี่ก็กินแค่นี้เหรอคะ
ครับ ผมขับรถมาหลายวันแล้วกะว่าจะกินอะไรง่ายๆรองท้องไปก่อนจะได้รีบไปพักผ่อนนะครับ
ถ้างั้น พี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ หนูขอเช็คอะไรนิดหน่อย ฮัลโหลผู้จัดการนัน
ค่ะคุณมะนาว
ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ ฉันกำลังทานข้าวอยู่ค่ะ
แล้วคุณทานอะไรบ้างล่ะ
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะคุณมะนาว มีทั้งหมูปลาไก่มีครบเลยค่ะ
ถ้างั้นคุณช่วยออกมาหาฉันที่หน้าประตูใหญ่หน่อยสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
พี่คะ แล้วทำไมพี่ถึงกินแค่นี้ล่ะคะ เขาไม่ให้พี่เข้าไปทานอาหารในโรงอาหาร ทำไมพี่ไม่หาร้านอาหารแถวๆนี้กินดูล่ะคะ
ผมถามคนแถวนี้มาหมดแล้วครับ ร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดเนี่ยต้องออกจากนี่ประมาณยี่สิบกิโลถ้าผมขับรถไปกลับเนี่ยก็จะเสียทั้งเวลาแล้วก็เปลืองค่าน้ำมันด้วยนะครับ
อืม แล้ว พี่กินมาม่าแห้งๆแบบนี้ มันไม่ติดคอเหรอคะ
ก็กินรองท้องไปก่อนนะครับอาหารในเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างแพงผมขับรถเนี่ยไปเที่ยวแล้วไม่กี่บาทเองครับ
เอ่อคุณมะนาวคะทำไมวันนี้คุณมะนาวถึงมีเวลาแวะเข้ามาดูงานที่นี่ล่ะคะ
ถ้าฉันไม่มา ฉันก็คงไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เมื่อกี้คุณกำลังทานข้าวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างล่ะ อร่อยไหม ทานอะไรไปบ้าง
โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะคุณมะนาว ฉันสั่งอาหารมา มีทั้งหมู มีทั้งไก่ มีปลาด้วยนะคะ
ถ้างั้น คุณก็ลองกินอันนี้ดูสิ
เอ่อ คุณมะนาวคะ คืออันนี้จะกินยังไงล่ะคะ หนูกลืนไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมคุณถึงกลืนไม่ได้ล่ะ
เอ่อ มันแห้ง แล้วมันก็ติดคอด้วยค่ะ ฉันกินไม่ได้จริงๆนะคะ
คุณบอกว่ามาม่านี่มันแห้งติดคอจนคุณกลืนไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงให้เขามานั่งกินตากแดดอยู่แบบนี้ ทำไมไม่จัดเตรียมอาหารให้กับเขา
เจ้านายคะ ก็เขามาช้าเองนี่คะ
มาช้างั้นเหรอ กฎของบริษัทเราคืออะไร ไหนคุณลองบอกให้ฉันฟังหน่อยสิ
เอ่อ กฎของบริษัทเราก็คือ คนขับรถที่ขับรถมาส่งของให้กับเรา ทางเราต้องจัดเตรียมอาหารให้กับพวกเขา ถ้าบ้านของเขาอยู่ไกล ทางเราต้องเตรียมที่พักไว้ให้กับพวกเขา ให้พวกเขาได้พักผ่อนให้เต็มที่ ให้พวกเขารู้สึกว่าเหมือนได้อยู่บ้านของตัวเองค่ะ
ไหนล่ะ แล้วคุณเตรียมอาหารให้เขาหรือยัง ให้เขามากินมาม่าแห้งอยู่แบบเนี้ย ส่วนคุณเองก็กินอาหารดีๆ นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ กฎของบริษัท ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนทำตาม ไม่ได้มีไว้ให้ทุกคนท่องจำ แต่ในเมื่อทุกคนจำได้ แต่กลับทำตามไม่ได้ แล้วจะตั้งกฎไว้เพื่ออะไร คุณเคยคิดบ้างไหม คุณบอกว่ามาม่านี้มันแห้งจนคุณกลืนไม่ลง แล้วคุณคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้สึกเหมือนคุณบ้างเหรอ การเป็นคนขับรถอะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่เราก็ไม่เคยค้างค่าขนส่งกับเขาเลยนี่คะ ที่ผ่านมาเราก็จ่ายค่าขนส่งให้กับเขาตามกำหนดมาโดยตลอดเลยนี่คะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับค่าขนส่ง ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยแล้วนะ เดี๋ยวนี้คุณทำอะไรก็มีปัญหาไปหมด คนขับรถเขาต้องทำงานด้วยความยากลำบาก เขาต้องอาศัยอยู่บนรถตลอด เขาต้องหาเงินไปเลี้ยงคนในครอบครัว ปีหนึ่งเขาจะได้กลับบ้านสักกี่ครั้งกันเชียว คุณคิดว่าเขาไม่คิดถึงคนในครอบครัวเขาบ้างเหรอ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้ชีวิตคุณสบายแล้วนี่ กินดีอยู่ดี นั่งอยู่ในห้องแอร์ ตากแอร์เย็นๆ แล้วเขาล่ะ ทำงานวันวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาท เมื่อก่อนคุณก็เคยลำบากมาก่อนไม่ใช่เหรอ กฎที่ฉันตั้งขึ้นมามีไว้ให้ทุกคนทำตามไม่ได้มีไว้ให้ทุกคนท่องจำ แต่ในเมื่อคำพูดของฉันมันไม่สามารถสั่งพวกคุณได้แล้วธุรกิจนี้จะมีไปเพื่ออะไร
ค่ะเจ้านายฉันเข้าใจแล้วค่ะ ต่อจากนี้ไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ตอนนี้ ฉันมีสองทางเลือกให้กับคุณ ทางเลือกที่หนึ่ง คุณกินมาม่าแห้งนี้หนึ่งอาทิตย์ ทางเลือกที่สอง คุณออกไปจากบริษัทของฉันซะ
เออ คุณมะนาวคะฉันเลือกกินมาม่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ค่ะ
คุณคะเดี๋ยวคุณไปกับฉันนะคะเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปที่โรงอาหารกินข้าวให้อิ่มพักผ่อนให้เต็มที่นะคะถ้าฉันไม่ได้มาในวันนี้ฉันก็คงไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างและฉันก็คงไม่รู้ว่าจะต้องมีพนักงานขับรถส่งของอีกกี่คนที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดพวกคุณพักผ่อนไม่เพียงพอขับรถออกไปแล้วต้องเจออันตรายมากแค่ไหนพวกคุณยังมีภาระหน้าที่ที่บ้านที่ต้องไปแบกรับไว้อยู่นะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะไปค่ะไปกินข้าวกันเถอะ